คลิปห้ามขำ
ใครขำโดน ทำไมขำมันเป็นแบบนั้น
สวัสดีครับ พบกับช่องกอไก่กอแก๊บ Channel วันนี้เราจะมาดูคลิปวิดีโอห้ามขำกันนะครับ
ใครข
ไปดูกันเลยครับ
ปัดเอามือนี้ปัดไปทางซ้าย พร้อม ถ้ายิ้มก็โดนนะมุมปากอะ่ะ
อืม
ไก่โดน ดีโดน ไก่โดน ดีโดน ไก่โดน
Back. That's the motor.
ไก่โดน ไก่โดน ดีตรงเนี้ยดีๆ ไก่โดน ไก่โดน ดีโดนดีแค่เห็นฟัน ตีให้มันดังดิ
แตก
โดน หุบปากไว้ไก่โดน ดีๆตีให้ดังออกดิ โดน
On your mark.
โดน หุบปากฮึบ โดน ห้ามเห็นฟัน โดน
ยังไม่เห็นฟัน
โดน
You have about two more. Stop! Stop!
ไก่โดน
I said stop!
เขาเอาตุ่มมาชนกล้อง
อ่ะพอก่อน
สรุปผลคะแนนคนที่โดนตีเยอะที่สุด นั่นก็คือ
กอไก่
พอแล้ว แพ้ไปจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกอไก่กับแก๊ป Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วเจอกัน